ผมอยากจะ อธิบายให้มองเห็นภาพนะฮะท่านผู้ชมครับ สมมุติท่านมีลูกมีหลานอายุ มีลูกหลานที่เป็นผู้หญิง พี่จิวัฒน์ช่วยปิดไมค์นิดนึงครับพี่จิวัฒน์ครับ ถ้าท่านมีลูกหลานที่เป็นผู้หญิง นะครับแล้วเอาส่งลูกไปเรียนอยู่ที่ มัธยมต้น นะ มัธยมต้นเพราะว่าอายุสิบ สิบสาม สิบสี่อยู่มัธยมต้นใช่ไหมฮะ แล้วในห้องเรียนเนี่ยมันมีมันมีเด็กผู้ชายมุสลิมเรียนอยู่ด้วย แต่ของเขาคือมันบรรลุนิติภาวะแล้วตามกฎหมายเขาของเรายังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้ามันมีการเด็กเด็กผู้หญิงถ้าเกิดถูกหลอกไปอะไรต่างๆตามกฎหมายไทยเนี่ย ถึงแม้จะสมยอมแต่ก็ผิดกฎหมายไทยคือพรากผู้เยาว์ฮะ อย่างกรณีของนักนักมวยที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะสมรักคำสินอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเด็กมันอายุไม่ถึงสิบห้า มันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องข้อกฎหมายขึ้นมาตามกฎหมายไทย แต่ในกรณีของของเขาเนี่ย ถ้าเขาเอาเด็กลูกหลานเราไป อ่าแล้วหว่านล้อมว่าเออในเมื่อได้เสียแล้วอ่ะเข้ามัสยิดนะ เออเรารักเธอนะอย่างงู้นอย่างนี้เด็กมันโดนหว่านล้อมอ่ะ ไปรับอิสลามขึ้นมา ทั้งเด็กผู้ชายทั้งเด็กผู้หญิงจะไม่ผิดกฎหมายครับ แต่ลูกท่านหลานท่านแหละครับ กลายเป็นแม่คน ตั้งแต่เยาว์วัย กลายเป็นกลายเป็นภรรยากลายเป็นเมียของเด็กอิสลามอายุสิบสาม สิบสี่ ตั้งแต่เยาว์วัย แล้วท่านจะไปปกครองเขาได้อีกไหม ท่านจะไปปกครองลูกของท่านได้อีกไหมครับ ลูกของท่านเลี้ยงโตขึ้นมาประคบประหงมมาอยู่ดีๆอยู่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่อนุบาลยันมาประถมต้นอยู่ๆมห้าปห้าปหกก็บาดเสียวแล้วนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้นะฮะมหนึ่งมสองท่านไม่ต้องแบบโหต้องคอยเป็นห่วงกลัวลูกเราจะถูกหลอก ตลอดเวลาเหรอ แล้วไม่ใช่เฉพาะลูกที่เป็นเด็กผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะ เด็กผู้ชายก็ยังต้องหวาดเสียวอยู่ดีนะครับ เพราะในเมื่อสังคมของอิสลามเขาเป็นแบบนั้น เด็กผู้หญิงเขามีเมนแล้วเขาก็คือกลายเป็นบรรลุนิติภาวะแล้ว นะครับ แล้วเขาก็สังคมเขาก็คือเออเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของเขา ลูกหลานเราก็โดนดึงเข้าอิสลามได้ง่ายๆ ลูกของท่านจะถูกพากไปเลยนะครับ ถูกพากไปอย่างถูกกฎหมายอิสลามที่ ที่สสสวไทยกำลังจะลงคะแนนตัดสินว่า อนุผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยครับ ความเสี่ยง กับลูกหลานท่านก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายท่านจะไม่รู้เลยว่าวันนี้ลูกท่านออกจากบ้านไปเนี่ยกลับมาจะกลายเป็นอิสลามหรือยัง กลายเป็นแม่คน ไปหรือยังกลายเป็นพ่อคนไปหรือยัง แล้วพอเกิดว่าเขาไปรับอิสลามแล้วนะครับ ลูกท่านไม่ได้ถูกพากแบบ ปกตินะครับ พากออกไปจากชีวิตท่านเลยนะครับไปอยู่ในโลกของเขาเลยฮะโลกของอิสลามเลยนะครับ แม้ท่านจะเจ็บป่วย ตายเขาก็มางานศพท่านไม่ได้นะฮะ ท่านรู้ไหมฮะ เป็นการพาก แบบ ตายทั้งเป็นฮะ ตายทั้งเป็นฮะ แล้วถ้าเกิดรัฐบาลชุดนี้สสสวชุดนี้นะครับ เห็นกล้วยแขกดีกว่าเห็นเงินจำนวนห้าสิบล้านดีกว่า แล้วไปเอากฎหมายนี้เข้ามา ด้วยเงินรวมๆเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยสมมติผมคำนวณสมมติว่าการใช้เงินแล้วกันนะฮะเจ็ดสองหมื่นล้านเนี่ย แต่คนเสพสุขละแต่กฎหมายนี้ออกมา ใช้ทั้งประเทศไทย ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยทั้งประเทศ ที่บรรพบุรุษของไทยที่บูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ครับประคบประหงมฮะให้สังคมไทยให้ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยปกครองด้วยความสุขความร่มเย็นด้วยวิถีไทยวิถีพุทธ ให้มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามรักษาประเพณีที่ดีงามให้ลูกหลานไทยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่เป็นคนเก่งเป็นคนดีมีคุณภาพ แล้วเป็นเด็กเยาวชนที่พร้อมจะเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่พร้อมที่จะแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ ไม่สร้างปัญหาต่อสังคมไทยไม่สร้างปัญหาให้กับมวลมนุษยชาติ แต่อยู่ๆถ้าอยู่ๆเอาแบบนี้เข้ามา มันก็คือการ delivery ครับ การย้ายจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การย้ายจากสังคมอิรักอิหร่าน การย้ายจากสังคม โจรต่างๆที่ใช้กำลังเนี่ยมาทั้งประเทศครับ ต่อไปทุกท่านก็จะอยู่ได้ความไม่สงบสุขเหมือนคนพุทธในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เคยมีเกือบหนึ่งล้านคน แต่พอออกกฎหมายอิสลามเข้ามาปุ๊บลดลงมาเรื่อยๆครับ อยู่เหมือนตายทั้งเป็นฮะ